สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เรามารีวิวรถ เจ็ด ที่นั่ง เขาเรียกว่ารถสเปคที่ทุกคนหากันเยอะมากนะครับ ในช่องผมอ่ะผมมีรีวิวรถรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งค่อนข้างเยอะนะครับ เรามีหลายแบรนด์เลย โดยเฉพาะแบรนด์นี้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Honda StepWGN Spada นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะไม่มีขายแล้ว ผมใช้คำว่าเป็นรถตู้อเนกประสงค์นะครับ ไม่ได้ไซส์ใหญ่สุดนะ ซึ่งผมบอกว่าด้วยออปชันแล้วก็ด้วยฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนตอนนี้มากเลยนะครับ segment ที่เขาใกล้เคียงกับเขาเนี่ย ก็คือ segment ของ Toyota Estima นะครับ ดังนั้น แต่แล้วแต่คนชอบแล้วกันว่าสเปคภายในออปชันแต่ละอย่างเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าตัว Honda StepWGN เนี่ย Spada เนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์ที่มีที่ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างและอเนกประสงค์นะครับ ข้างหลังเนี่ยจุดแข็งของเขาคือเขาสามารถพับเบาะได้หลายแบบมาก ขนของได้เลย เป็นรถตู้ขนของที่เป็นไม่ได้รถตู้ไซส์ใหญ่ มีที่นั่งสามแถว นั่งได้มากสุดคือ แปด คนนะครับ เดี๋ยวไปดูอ่ะ Amazing ตรงเบาะข้างหลังนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือคันนี้นะครับสเปคของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็นเครื่องเอ่อเบนซินนะครับ สองพัน ซีซี นะ ตัวนี้เป็นเครื่องเดียวกับ Accord นั่นแหละครับ เครื่องเบนซิน สองพัน ซีซี คู่กับเกียร์ ซี วี ที นะครับ ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า นะครับ แต่ออปชั่นภายในมันดูหรูหรามากกว่านะครับ รถคันนี้ออกศูนย์ HONDA เลยนะ ออกมาเกือบ สอง ล้านนะครับ แต่วันนี้ราคาพิเศษเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะ โอเค มาดูกระจังหน้าก่อนนะครับ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าสไตล์ของ HONDA อยู่แล้วนะครับ ผมว่าเป็นชุดโครเมียมแบบนี้สวยอยู่แล้วนะครับ ไฟเนี่ยจะเป็น เอช ไอ ดี นะครับ เป็นซีนอน แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีคิ้ว ไฟสีขาวนะครับ โอเค ตัวแม็กนะครับ เป็นยางนะครับ สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวเนาะ ไซส์ไซส์รถนะครับ มันจะไม่สูงและไม่ ผมว่ามันก็สูงกว่า Estima นะสำหรับสำหรับไอเดียผมนะ มันอาจจะดูเหมือนรถตู้ รถกล่องสี่เหลี่ยมมากกว่า แต่ออปชั่นเด็ดของเขาคือซันรูฟนะครับเขาเรียกว่าสกายรูฟใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูข้างในว่าใหญ่ยังไง นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับกุญแจเป็น keyless หมดแล้ว แต่เนื่องจากว่าผมสตาร์ทรถอยู่นะ ตัวนี้สามารถล็อกแล้วก็เปิดล็อกได้ ประตูเป็นไฟฟ้านะครับ เปิดไฟฟ้าได้เลย รถคันนี้ภายในทุกอย่างสภาพดีมากนะครับ มาดูข้างหลังนะครับ ผมว่าอีกอย่างที่สวยนะครับ ข้างหลังนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี คาดแดงตรงนี้เป็นคล้ายๆตัว C สวยมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเขียนแล้วว่า Step Step Wagon นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Spada เป็น Special Edition ตัวสุดท้ายแล้ว โอเค มาดูข้างหลังครับ ออปชันมันอยู่ข้างหลัง เปิดฝาท้ายก็กดฝาท้ายได้เลยนะครับ จริงๆ เปิดตรงนี้ได้ โอเค รถตัวนี้เป็นรถ เจ็ดถึงแปด ที่นั่งนะครับ สามแถว แต่งงไหมว่าแถวสุดท้ายไปไหน อันนี้นะครับ มันสามารถพับได้หลายแบบ เราสามารถพับเบาะข้างหน้าไปข้างหน้าได้อีกนะครับ มีพื้นที่สัมภาระกว้างมาก เอาง่ายๆว่าใส่ถุงกอล์ฟสบาย แล้วก็ขนของได้เลยย้ายบ้านได้เลยนะครับ แต่หนึ่งอย่างที่อยากให้ดู อันเนี้ยคือเบาะนะครับ วิธีการเอาเบาะก็แค่ปลดล็อกตรงนี้นิดนึงนะครับ พับเก็บขึ้น ม้วนขึ้นมานะครับ ดึงตรงนี้ขึ้น ดึงให้ดึงให้สุดนะครับ แล้วก็ดึงขึ้น อ่า ดึงให้สุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้น โอเค จะเห็นเลยว่ามีพื้นที่ให้นั่งแถวที่สามเนี่ยนั่งได้สามคนสบายๆนะครับ อีกอย่างคือข้างล่างเนี่ย เก็บสัมภาระได้เยอะมากนะครับ นั่นแหละคือตัวเจ๋งของเขาแล้วก็แถวสามมีแอร์นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของใส่น้ำสำหรับเด็กช่องสามเลย เดี๋ยวเราไปนั่งข้างหลังดูดูว่าสบายยังไงนะครับเรามาสตาร์ทรถกันนะครับ นี่คือกุญแจนะ กุญแจตัวนี้จะเป็นการบิดนะครับ กดเข้าไปแล้วบิดอีกทีนึง โอเค เบื้องต้นนะครับ ภายในเนาะ ผมว่าภายในกว้างขวางมากนะครับ กว้างจริงๆนะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกส่วนใหญ่ก็มีครบนะครับ มาดูที่พวงมาลัยก่อน พวงมาลัยตัวนี้เป็น multifunction นะครับ สวยดี เป็นตัวเหมือนรถแต่ง Honda ตัวใหม่ๆเลยนะครับ ตัวซ้ายมือก็จะเป็นโหมดที่ปรับเข้ากับฟังก์ชันพวกนี้ได้หมดนะครับ ปรับเมนูพวกนี้ได้หมดนะ โอเคไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ รถคันนี้มีการทำแอมเพิ่มขึ้นมานะครับ ดูจากแอมตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งให้ดู คันนี้มีการทำเครื่องเสียง มีการทำแอมขึ้นมาเพิ่มให้นะครับทำให้คุณภาพเสียงจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูออปชันนะครับ ตัวนี้เรือนไมล์นะครับ มันจะเป็นเรือนไมล์ที่ผมมองดูอย่างนี้ เรือนไมล์ที่มิติมองลงไปเนี่ยค่อนข้างลึกนะ ดูอย่างนี้ดูนะครับ รถคันนี้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่เขาเคลมไว้ตอนนี้ประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ตอนนี้ไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน นะครับ โอเค option นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มโหมดที่ control มุมฝั่งนี้นะครับจะเห็นแล้วว่าคำ control วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ตรงนี้นะครับ Channel ต่างๆ ตัวนี้เป็น Cruise Control นะครับสำหรับรถครอบครัวผมว่าจำเป็นมากเลย เป็นตัวล็อกความเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Info ต่างๆ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมปรับเนี่ย ปรับตรงนี้มันก็จะปรับตรงนี้ได้นะ อันนี้ select ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Auto Start Stop นะครับ ปุ่ม Eco รักโลกของของเขานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเปิดปิดนะครับ ประตูไฟฟ้านะ อันนี้อาจจะเป็นประตูเปิดปิดไฟฟ้านะครับแล้วนี่ก็จะปิด จะได้ยินเสียงแบบนี้เลย อ่า โอเค อันนี้เป็น traction control นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกนะครับ ล็อกสไตล์ HONDA ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ เนื่องจากเป็นรถครอบครัวมันสามารถเอาไว้ของตรงนี้ได้ อเนกประสงค์จริงๆ โอเค มาดู option จอตรงกลางนะครับทำอะไรได้บ้าง นี่ทำได้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ Navi Navi ก็มีนะครับ โอเค แต่ตอนนี้ map ไม่ได้ activate นะ โอเค เป็น Bluetooth Wi-Fi ทุกอย่างทำได้หมดแล้วล่ะ ผมว่าเอาง่ายๆนะครับ เป็น touch screen ด้วย มีที่เสียบ ยู เอส บี iPod ตรงนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับเวลาเนาะ ไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้เป็นตัวบังคับแอร์ข้างหลังนะครับ นะ อันนี้ตัว เอ ซี ก็คือตัวตัวปรับแอร์นะครับ โหมด อันนี้ความความแรงของแอร์ข้างบนนะครับเนี่ยดูตรงนี้ได้ ตอนนี้อากาศร้อนนะครับ เปิด ยี่สิบสาม แล้วเนี่ย โอเค นะครับ โอเค อันนี้ on off air อันนี้อุณหภูมิตรงกลางนะครับ โอเค ที่เจ๋งอีกอย่างนะครับ ตรงนี้มี video input ด้วยนะครับ อ่า สามารถเล่นจอข้างบนได้แล้วใส่ ยู เอส บี ได้ ตัวนี้ก็รถอเนกประสงค์ครับ มันสามารถเดินไปข้างหลังได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่วาง แต่ถ้าเราต้องการเดินไปข้างหลังเราก็เอาตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็เดินไปได้เลย อีกหนึ่งอย่างผมว่า option สุดสุดฮอตของเขาก็คือนี้ครับ เขาใช้คำว่า Sky Roof นะครับ ดูมันส่องไปถึงข้างหลัง แต่ผมบอกว่ากลางวันมันร้อนมากนะครับ <laughs> แต่มันก็ดีมากนะครับ มันทำให้รถสว่างขึ้นเยอะเลย นี่เบาะข้างหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเบาะข้างหลังเป็นยังไงบ้างครับ หลังนะครับ กดตรงนี้ทีนึง อย่างแรกนะครับ ข้างในค่อนข้างดูโล่งโปร่งสบายมากนะครับ ห้องโดยสารผมว่าดูดีได้เลยทีเดียวนะ มาดูข้างหน้านะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นซันรูฟข้างบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปิดก่อน โอเค ดูเบาะนะครับ เบาะตรงนี้ ผมว่านั่งสบายเลยนะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ นะครับ ข้างหลังอย่างที่ผมบอกตรงนี้เนี่ย นั่งสามได้นะครับ ข้างๆมี ลำโพงนะครับ แล้วก็มีแอร์ข้างบน เดี๋ยวผมไปลองนั่งที่เบาะสามให้ดูนะครับ โอ้ นี่คือที่นั่งเบาะสามนะครับ สบายเลยนะครับ มองไปข้างหน้าก็ ผมว่ารถมันดูไม่แคบอะสำหรับผมนะ ถ้า feeling ความสบายผมว่า เบาะค่อนข้างนั่งสบายเลยนะครับ และกว้างและสูง เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่ารถสามแถวแบบนี้ รถครอบครัวแบบนี้ราคาเท่าไหร่ ผมได้รีวิว อุปกรณ์นะครับ แล้วก็ออปชันภายในภายนอกนะครับ ของตัว Honda StepWGN นะครับ Spada รถตัวนี้นะครับ เป็นรถ อเนกประสงค์ รถตู้อเนกประสงค์นะครับ เจ็ดที่นั่งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นปี สิบ สองพันสิบสามจดสองพันสิบสี่ นะครับ ไมล์ เก้าหมื่น กว่า สภาพภายในใหม่มากนะครับ โอเค วันนี้นะครับ รถคันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถตู้ ต้องบอกว่าอเนกประสงค์ไม่เหมือนใครนะครับ แล้วก็ดูแลง่าย ดูแลง่ายความหมายผมคือ เพราะมันเป็นรถที่ออกศูนย์ HONDA นะครับ ซ่อมได้ง่ายๆ เข้าศูนย์ได้เลยนะครับ สองคือไม่จุกจิก ไม่มีออปชันที่เป็นไฮบริดนะครับ เครื่องเบนซินเลย แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันประมาณ สิบ บวกลบนะครับ ที่ผมโชว์อยู่ประมาณ สิบ เนาะ วันนี้ราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจคันนี้ไวนิดนึงนะครับ เทียบกับสภาพกับออปชั่น แล้วก็รถหายากมากๆนะครับ ใครสนใจคันนี้โทรตามเบอร์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ แอดไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลย หรือเบอร์โทรเบอร์โทรมาที่เบอร์ที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง หรือ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 โหวตกันหน่อยนะครับ คุณคิดว่าถ้ารถอเนกประสงค์แบบไซส์นี้นะครับ ระหว่าง Honda StepWGN Spada กับ Toyota Estima นะครับ ใครสวยกว่ากัน ถ้าคิดว่า Honda StepWGN กด หนึ่ง แล้วก็ Toyota Estima กด สอง นะครับ ฝากติดตามช่อง No Name และ Car Banana กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ